วันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งมารู้จักที่เที่ยวใหม่ๆในประเทศไทยแบบนี้ต่อด้วยของกินอร่อยแบบนี้ ับรรยากาศท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้ไปท่องเที่ยวกับพวกเราชวนชวนเที่ยว เที่ยวกันแบบยกกวนนำกวนโดยเฮียทรงเล่งหงและเสียอน้นกับรายการชวนชวนเที่ยวที่นี่ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึง่งแล้วพบกับพวกเรานะครับ